อีกเรื่องนะครับที่คนจับตานะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นการประกาศรางวัลโนเบลนะครับซึ่งรางวัลที่หลายคนจับตามองนะครับก็คือรางวัลโนเบลสันติภาพที่มีชื่อของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ถูกหลายคนเนี่ยร่วมเสนอชื่อและเขาเองก็มีทีท่าว่าอยากจะได้รางวัลนี้อย่างมากด้วยนะครับสื่อต่างประเทศหลายแห่งนะครับก็มองว่าทรัมป์เนี่ยหมกมุ่นกับรางวัลโนเบลสันติภาพในงานอีเวนต์ต่างๆทรัมป์เองมักจะพูดถึงบทบาทของเขาในการยุติสงครามได้นะครับซึ่งก็ได้แก่ความขัดแย้งของไทยกัมพูชา
ก็คือเอาง่ายๆเดี๋ยวเขาจะมีการประชุม
ครับ
เอเปกป่ะถ้าจำไม่เป็นเอเปกที่ประเทศมาเลเซียนะฮะ โดนัลด์ทรัมป์ก็จะมาด้วย
ครับ
คือประเทศจีนก็จะมาด้วยแล้วคือครั้งนึงเคยจัดที่ประเทศไทยจำได้ไหมฮะที่ผู้นำ
ครับ
เยอะๆเลยอ่ะ
ทั่วโลกมากัน นั่นแหละเดี๋ยวเขาจะไปจัดที่มาเลเซียปรากฏโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศเลยเขาบอกว่ารู้ไหม
ขอเป็นตัวกลาง
ขอเป็นตัวกลางเขาโพสต์เลยว่าเขาเนี่ยจะขอเป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่คำถามคือตอนนี้ไม่ได้โนเบลแล้วยังจะเป็นตัวกลางอยู่หรือเปล่า
ยังจะทำอยู่หรือเปล่านะฮะ
เออ
ซึ่งสำหรับกรณีของไทยกัมพูชานะครับในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนะครับที่สถานการณ์ของสองชาติเนี่ยยังรุนแรงเนี่ยทรัมป์เองก็เคยโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะครับว่าเรากำลังเจรจาการค้ากับทั้งสองประเทศอยู่แต่เราไม่ต้องการทำข้อตกลงใดๆกับทั้งสองประเทศหากพวกเขากำลังสู้รบกันอยู่และผมก็บอกพวกเขาไปแล้ว ทั้งยังทรัมป์นะครับก็ยังโทรไปหาผู้นำไทยในขณะนั้นนะครับก็คือรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับคุณภูมิธรรมืเวชยชัยและก็ฝั่งนู้นก็คือคุณฮุนมาเน็ตนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาให้ยุติความขัดแย้งโดยทั้งสองฝ่ายนะครับก็แสดงท่าทีสนับสนุนทรัมป์นะครับและตกลงจะพบกันและหารือข้อตกลงหยุดยิงเพื่อกลับสู่การเจรจาการค้ากับสหรัฐอีกด้วยครับ
อ ม ค่ะและในกรณีล่าสุดเองนะคะในการประชุมสุดยอดอาเซียนสื่อของสหรัฐค่ะอย่างอ้างว่าทรัมป์จะเข้าร่วมการประชุมนี้ในมาเลเซียอย่างที่แม่บอก
นะ
หากเขาได้เป็นประธานลงนามสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาเซียน เป็นการประชุมอาเซียนไม่ใช่
คือถ้า
ใช่
เอเปก
ได้เป็นตัวกลางก็จะมาถ้าไม่ได้เป็นก็จะไม่มาอย่างนี้เหรอหรือไง
อาเซียน เขาต้องมาอยู่แล้วการประชุมอาเซียนถูกต้องไหมคะ
เขาต้องมาใช่ไหม แล้วเขาก็
ก็คือเอาง่ายๆเขามีการจัดประชุมอาเซียนที่มาเลเซีย
ที่มาเลเซีย
ซึ่งหากเขาได้เป็นประธานลงนามระหว่างก็คือเอาง่ายเขาอยากจะมานั่งตรงกลาง
จ้ะ
โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาอยากจะมาตรงกลางแล้วให้ฝั่งประเทศไทยกับกัมพูชาเอ้ามาเซ็นลงนามกันเลย
เออ
สันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งแน่นอนฮะบทบาทนี้จะให้ทรัมป์เนี่ยเป็นผู้สร้างสันติภาพให้กับโลกใบนี้ไง
อื
ครับ
นะฮะแต่ปรากฏว่าทาง
ม
AP รายงานว่าคณะกรรมการรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพของนอร์เวย์นะคะมีมติมอบรางวัลโนเบลสันติภาพประจำปี 2568 ให้แก่นางสาวมาริอาโครินามาชาโดนะฮะบาริสกาเป็นนักการเมืองชาวเวเนซุเอลาค่ะเป็นสตรีผู้กล้าหาญและก็มุ่งมั่นเพื่อสันติภาพสำหรับการทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยการส่งเสริมสิทธิประชาธิปไตยให้กับประชาชนชาวเวเนซุเอลานะฮะแล้วก็การต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่านจากระบอบเผด็จการไปสู่ระบอบประชาธิปไตย
เวเนซุเอลา
อืม
ที่ยุติธรรมแล้วก็สันติในช่วงที่ผ่านมาฮะนางสาวมาชาโดเนี่ยถูกบังคับให้ใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆนะฮะ แต่จะถูกข่มขู่คุกคามชีวิตอย่างรุนแรงแต่เลือกที่จะอยู่ในเวเนฮะซึ่งถือเป็นทางเลือกที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอีกหลายล้านคนเลยล่ะ
อืม
ครับผมนางสาวมาซาโดนะครับไม่หวั่นไหวในการต่อต้านเผด็จการทหารนะครับแล้วก็ยืนหยัดอย่างแน่วแน่ในการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยอย่างสันติครับโดยผู้ชนะนะครับก็จะได้รับเงินรางวัลเนี่ย11 ล้านโครเนอร์สวีเดนนะครับหรือกว่า 37.8 ล้านบาทพร้อมกับเหรียญรางวัลโนเบลแล้วก็ใบประกาศเกียรติคุณครับผม
คือก่อนหน้านี้สื่อฝรั่งเศสเขาระบุว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยผู้นำสหรัฐเนี่ย กล่าวว่าหากตนไม่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพจากบทบาทที่มีส่วนในการแก้ปัญหาความขัดแย้งในหลายๆครั้งนะฮะถือว่าเป็นการดูหมิ่นอเมริกา
อืม บลู
ถือว่าเป็นการดูหมิ่นอเมริกาขณะที่รัฐบาลของนายทรัมป์เนี่ยก็ระบุ ถึงวิกฤตความขัดแย้งที่ผู้นำสหรัฐคนดังกล่าวเนี่ยมีส่วนในการลดความตึงเครียดแล้วก็ในบางกรณีว่าอ้างว่าสามารถยุติสงครามได้ในคอสวอเซอร์เบียจำได้ไหมฮะ
เซอร์เบีย อืม
ในตอนนั้นคองโก รวันดาปากีสถานอินเดียอิสราเอลอิหร่านอียิปต์เอธิโอเปียหรือแบบว่าเขาบอกอีกหลายๆประเทศอะอาร์เมเนียอาเซอร์
อืม อาเซอร์ไบจาน
ไบจานแล้วก็ไทยกัมพูชาเนี่ยแหละที่เขาบอกเขาเป็นคนยุติสงครามทั้งหลายเนี่ย
อืม
ครับ
นะ
ก็ว่ากันไป
อ่ะ ว่ากันไปแต่ในที่สุดก็ไม่ได้
อืม ไม่ได้ละ
เนาะเขาก็พยายามเป็นตัวกลางในการเคลียร์ให้แต่ละประเทศนั่นแหละ
ชิมไม่ได้ อืม
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือก